สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับแทะโลม
Channel ครับ
ปิยา
บอยมาจังนะ
นี่ชุดสบายๆของฉันอีกแล้ว ในวันอากาศดีๆ ฝนตกอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะเหมือนเราสองคนจะไปเที่ยวทะเลนะคะ
ฉันกำลังจะไปทะเลกับเธอหรือเปล่า
นิดนึง ใช่ เธอกำลังจะไปทะเลแต่เธอไม่ได้ไปกับฉันเธอไปกับผู้ชาย
ฉันจะไปหาดบางแสนนะเธอจะไปหาดไมอามี่นะถ้าแต่งขนาดเนี้ย
นิดนึงค่ะ อ่า วันนี้นะคะเรามาพร้อมกับ Official Trailer
อืม ไม่ teaser แล้วเนาะ
ไม่ teaser แล้วจริงๆตัวเนี้ยมีทั้ง mini teaser
อือฮึ
Pilot Trailer และเนี่ยคือ
อืม
Official Trailer แล้ว
อืม
เรากำลังพูดถึง Cutie Pie Series หรือ นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อค่ะ
อือหือ
จาก Mandy Work ค่ะ หรือดูมันดินั่นเองนั่นเองนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าเรื่องนี้มีความพิเศษตรงที่ <gasps> ปีย่าอ่านนิยายแล้วค่ะ
เอาอีกแล้ว
เรื่องนี้จริงๆในจักรวาล
อืม
ในจักรวาลเฮียเนี่ยนะคะ มีทั้งหมดสามเรื่อง
อืม
มีนิ่งเฮียก็หาว่าซื่อ
อืม
ดื้อเฮียก็หาว่าซน
อืม
และมังกรเฉิน
ก็คือเหมือนกับแต่ละคู่ใช่ไหม
ใช่ ซึ่งจะมีอยู่ในจักรวาลเดียวกัน
อืม
เขาก็จะมีความเกี่ยวเนื่องกัน แต่ตอนนี้เดี๋ยวเอานิ่งเฮียก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันว่าหลังจากดู trailer แล้ว อีผู้อ่านนิยายแล้ว
อืม
จะมีความรู้สึกเยี่ยงไรนะคะ ไปดูก่อนไป
จ้ะ
คุณเชื่อเรื่องการแต่งงานไหม
เชื่อเรื่องการแต่งงาน
ผมคนหนึ่งที่เชื่อมั่นและเฝ้ารอเวลานี้มานาน ยอมเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเพื่อคนที่ผมรัก นี่ผมเอง เกื้อกีรติ และผู้ชายคนนี้เฮียเหลียน
โอ้ย
คู่มั่นผม
ฉันชอบซีฟู้ด
ไม่แปลกหรอกครับ ถ้าคุณจะแปลกใจ หลายคนก็บอกว่าเรื่องของผมอ่ะเหมือนพล็อตในนิยาย จะว่าไป พวกเราก็ดูเหมาะสมกันดีใช่ไหมล่ะครับ
ก็น่ารักนะ
แต่ความจริงแล้วอ่ะ มันไม่ใช่อย่างที่ทุกคนคิดนะสิ
อ้าว
That was awesome man คืนไหนที่มึงมา กูขายได้เยอะเลย ว่าจะชวนไปดื่มด้วยกันต่อ
ไว้เข้าหลังดีกว่าพี่เจพรุ่งนี้วันศุกร์อะ
วันศุกร์แล้วไง
ห้ามแตะคือวันศุกร์ของหนูเกื้อกับเฮียเหลียนเด็ด
อ้า ยลูกชายฉันน้องนัท
วันนี้จะมี partner บริษัทของเฮียมาคุยงานด้วยนะ
ไม่ได้สิครับเฮีย
ผมจะให้เฮียรู้ไม่ได้หรอกว่าผมทำอะไรบ้าง
ทำไมวะ
สวัสดีค่ะคุณเหลียน
ก็เฮียคิดว่าเกื้อเป็นเด็กเรียบร้อยดิ
คุณหนูเกื้อกิรติมาถึงหน้าห้องแล้วครับ
หนึ่งทุ่มเก้านาที
มาช้าแค่เก้านาทีเนี่ยนะ
หนูเกื้อรอเฮียแป๊บนึงนะพอดีเฮียมีเรื่องด่วน
นี่เฮียรักเกื้อหรือเปล่าครับ
มันเป็นหน้าที่ที่เฮียให้คำสัญญาไว้กับคุณตาของหนูเกื้อ
ก็ถ้าเราสองคนไม่ได้รักกัน งั้นก็ถอนมั่นกันไปเลย
เฮียจะตอบตรงๆเฮียอยากแต่งงานกับคนไม่ใช่แต่งงานกับตุ๊กตา
นี่เกื้อน่ารักขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ตุ๊กตา แอนนาเบล
ชิบหายแล้ว
กูไม่อยากแต่งกับเฮเลียแล้วว่าคุณมาแต่งงานกูได้ปะ
ดึงสติกลับมาก่อนดีกว่า ดูดิ แหวนมั่นยังใส่อยู่เลยเนี่ย
กูได้ถอดแน่ยังไง กูก็จะถอนมั่น
หรือว่าการที่เฮียไม่แสดงความรักกับเราเพราะเฮียไม่ได้รักเราไง เฮียก็เลยไม่มีอะไรให้แสดง
เท่ว่ะ
กูไม่รู้นะเว้ยว่ามึงสองคนมีปัญหาอะไรกันแต่กูไม่เคยเห็นมันเป็นแบบนี้มาก่อนว่ะ
หนูเกื้อก็อยากถอนมั่นกับกูอะ
แล้วมึงอยากถอนมั่นปะล่ะ
ยังไงกูก็ไม่ถอนมั่นกับหนูเกื้ออยู่แล้ว เฮียจะมารับหนูเกื้อไปอยู่ด้วย
เฮียจะบ้าเหรอทำไมเฮียพูดไม่รู้เรื่องอ่ะ
เรานั่นแหละพูดไม่รู้เรื่องหนูเกื้อเอาแต่พูดว่าจะถอนมั่นไม่ได้เฮียไม่ออกไปหรอกถ้าหนูเกื้อไม่ยอมไปกับเฮีย
เฮียต้องการอะไรจากกูวะ กูว่าเฮียต้องมีแผนอะไรมากกว่านั้นแน่ๆที่เนี่ยเป็นแค่บ้านชั่วคราวจะทำตัวเคยชินให้มันมากไม่ได้นะเว้ยกูต้องรู้ให้ได้ว่าเฮียคิดจะทำอะไรกันแน่กูไม่ยอมเป็นหนูเกื้อคนดีตลอดไปหรอก
เฮียมาลองคิดดูอะเฮียยังไม่เคยขอหนูเป็นแฟนเลย
แค่นี้ก็เหมือนแต่งงานกันอยู่แล้ว
ตกลงเป็นไม่เป็น
ไอ้เกื้อ จะเคิร์ฟไม่ได้นะเว้ย
โอ้ยคนน่ารักทำให้ฉันไม่เข้าใจ เฮียมาได้ไงอะ
ไปไหนเกื้อไปหาเฮียเหรอ
เดี๋ยวก็รู้ปะว่าเฮียไม่ชอบคนโกหกอะ
ถ้าเราแต่งงานกันเราสองคนก็คือคนคนเดียว
เฮียก็รู้อะว่าสังคมเราตอนนี้ยอมรับ
คุณเวมนี่
นั่นแหละพวกเราสองคนก็ต้องสู้กันต่อไป
กิเลนหวังเกื้อกีรติ อี คนเดียว
อืม
ที่ต้องเป็นยิ้มยิ้มเป็นสิวเสมอ
แค่แกล้งก็ได้อะ เฮียอยากให้เกื้อนอนห้องเดียวกับเฮียมากใช่ไหมล่ะ แล้วเกื้อก็นอนดิ้นมากด้วย
เฮียมีกุญแจมือหนูเกื้ออยากลองไหม
เฮีย
ไกลแล้วนี่ว่า วิ เวิร์กพอยต์
เวิร์กพอยต์ค่ะ
ตายแล้ว
เสียงนูนิวแน่เลย
เสียงใครนะ
เสียงนูนิวนูนิวคนที่เล่นเป็นหนูเอื้อเนี่ยแหละ
อืม ตายตายตายเวิร์กพอยต์มาจับทางนี้แล้วเหรอ
ในมุมคนอ่านนิยาย
เป็นไงอีก
อีบ้า นี่แหละค่ะที่เขาเรียกว่าตรงปก
อ๋อ อันนี้โอเคใช่ไหม
เดินออกมาจากนิยาย
อืม
เดินออกมาจากนิยายทุกตัวละครเลย นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อเป็นเรื่องราวของกีเลนหวัง
อืม
กับเกื้อกีรติ
อืม
กีเลนหวังเนี่ยคือนักธุรกิจชาวจีนที่
อืม
เสื่อผืนหมอนใบต้นตระกูลนะเสื่อผืนหมอนใบจากประเทศจีนอันนี้แอบแอบรีวิวนะไม่ได้
อืม
spoil นะยังไม่ได้ลงเนื้อหานิยายนะคะเป็นแค่ preview ว่า
อืม
เสื่อผืนหมอนใบแล้วมาตั้งรกรากในไทย
อืม
มาสร้างเนื้อสร้างตัวจนมั่งคั่งร่ำรวย
อืม
กลายเป็นตระกูลคนจีนที่ร่ำรวย
อืม
ผู้นำตระกูลคนปัจจุบันคือกิเลนหวังหรือเฮียเหลียน
อืม
อีกฟากหนึ่งคือเกื้อกีรติ
อืม
เกื้อกีรติคือลูกขุนน้ำขุนนาง
อืม
ต้นตระกูลเนี่ยเป็นเหมือนขุนน้ำขุนนางเป็นพระน้ำพญาตั้งแต่สมัยแบบ ปฐมบทราชวงศ์เลยแบบนั้นเลยต้นตระกูลแบบตระกูลเก่าตระกูลโบราณ
อืม
ทั้งสองตระกูลเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกันบางอย่างอย่างเมื่อกี้ใน trailer ก็บอกแล้วว่ามีความเกี่ยวข้องกันบางอย่างจึงทำให้ต้องมามั่นกัน
อ๋อ
ให้รุ่นหลานนะเขามามั่นกันคู่เนี้ยมั่นกันตั้งแต่เกิด เขาถึงเคลมไงเธอว่ามันเป็นซีรีส์คู่มั่นซีรีส์วายคู่มั่นเรื่องแรกของไทย เพราะกฎหมายยังไม่ผ่านเลย กฎหมายสมรสเท่าเทียมยังไม่ได้เลย
คือแน่
น้องน้องเกื้อเจ้าหนูเกื้อถึงพูดไงเฮียว่าแบบมันก็แค่ในนามเท่านั้นแหละ
มันไว้ก่อน อืม
มันถึงเป็นเรื่องที่ยังต้องสู้กันต่อไปสำหรับเฮียเหรียญ
อืม
แต่ถ้าในเวอร์ชันนิยายเนี่ยมันคือมันคือมั่นและแต่งได้
อืม
จดทะเบียนเซ็นทุกอย่างรับรองเพราะในนิยายมันสมรสเท่าเทียมมันนานมากแล้วค่ะ
วิ
ชีวิตจริงมันก็ ต้องรอให้ตายตกไปตามกันก่อนนะแรงมากอ่ะเข้าส่วนนิยาย
อ่ะอ่ะ
คู่รอง
อืม
ที่เห็นว่าเมื่อกี้ก็คือน้องเดียวหรือคนเดียว
อืม อืม
ซึ่งคนเดียวเนี่ยเขาก็คู่เขามีคู่ของเขาคือเฮียอี้
อืม
ซึ่งเฮียอี้เนี่ยเขาเป็นเพื่อนสนิทเฮียเหลียน
อืม
ตระกูลคนจีนเหมือนกัน
อืมอืม
ส่วนคนเดียวเนี่ยเขาตระกูลคนไทยซึ่งคนเดียวกับ น้องหนูเกื้อเนี่ยเขาเพื่อนสนิทกันคือเพื่อนสนิทเจอเพื่อนสนิทกูงงมาก เออ
ยังไงวะ
คู่หนูเกื้อกับเฮียเหลียนเป็นมั่นกัน
อืม อืม
คู่เฮียอี้กับน้องเดียวก็มั่นกัน เหมือนกัน
มั่นหมดเลยเหรอ
ใช่มั่นเลย คู่มั่นคู่แต่ง และก็อีกคู่หนึ่งที่เราก็จะเห็นก็คือตัวติวเตอร์กับยิม
อืม อืมอืม
นะคะ ติวเตอร์กับยิมก็คือเป็นคู่ของสินเสมอ
อืม
เออ อันนี้ก็เป็นเพื่อน เป็นเพื่อน เพราะว่าที่อย่างที่บอกว่าใน trailer ก็บอกแล้วว่า หนูหนูก็มีโลกสองใบแล้ววะ ประมาณนั้นละ คือไม่ใช่สอง เป็นมีตัวตนสองใบอ่ะ มีตัวมีตัวตนสองอัน คือต่อหน้าเฮียเนี่ย ก็จะเป็นลูกพนามพญา
อืม
เป็นผู้ดี เป็นแบบหนูเกื้อ อะไรเงี้ย เป็นหนูเกื้อ
อืม
แต่อยู่กับเพื่อนน่ะ คือไอ้เกื้อ คือเกื้อวิทวะ
อืม
เรียนวิทวะ ชอบขี่มอไซค์ ชอบแข่งรถ ตีกลอง
อืมอืม
ซึ่งเรื่องพวกเนี้ยเฮียไม่เคยรู้เลย
อืม อืม
มันถึงมีคำว่าเฮียอยากแต่งงานกับคนไม่ใช่ตุ๊กตา และตุ๊กตาคือแอนนาเบล เพราะเหมือนเฮีย เพราะเรื่องประเด็นเรื่องก็คือ คนหนึ่งตามหาตัวตนที่แท้จริง อยากให้อีกคนนึง
อืม
แสดงตัวตนที่แท้จริงออกมา อีกคนก็คิดไปเอง
อืม
ว่า <laughs> เฮียไม่มีวันรับได้หรอก ไหนกูจะขี่มอเตอร์ไซค์ กูจะตีกลอง กูจะกินยาดอง กูจะเรียนวิทวะ เนอะปะ
โอ้ย
รับไม่ได้หรอก เรื่องเนี่ย คือคอน conflict ของเรื่องราวเนี่ย
อืม
มันจะเป็นเรื่องของการ
อืม
คือถ้าพูดกันบ้านๆ คือ มันเขาไม่คุยกันอะ
อืม
มันคนละมุมมองอะมองคนละมุมมองแล้วก็คิดไปเอง อีฝ่ายหนึ่งก็มโนไปเองว่าแบบ <laughs> เขาต้องไม่ชอบกูแบบนั้นได้เลย อีนี่ก็อะไรอย่างเงี้ย คิดไปเอง คิดไปเอง
เออมันคือการที่ไม่คุยกันแค่นั้นแหละ
มันคือการที่ไม่คุยกันเท่านั้นแหละ ใช่
อืม
และที่ฉันบอกว่าเรื่องแล้วมันเหมือนถอดออกมาจากนิยาย
อืม
เพราะ เฮียเหลียนและเฮียอี้มีช่วงอายุอยู่ที่เขาคือผู้นำตระกูลทั้งคู่
อืม อืม
แรงอายุเขาจะอยู่ที่สามสิบ กว่าๆแล้ว
อืม
หรือยี่สิบปลายๆสามสิบต้นๆคือเขาเป็นผู้บริหารแล้วอะ
อืม
กับ น้องน้อยทั้งสอง
อืม
อยู่ในวัยมหาลัย
อืม ก็เป๊ะ อายุเป๊ะ
อายุเป๊ะ ช่วงอายุเป๊ะ
อืม อืม
บวกกับ ต้องชมมันดีเวิร์สนะ คือต้องชมดูมันดีนะ
อืม
อันนี้คือเขาบอกว่าเป็นเป็นซีรีส์เรื่องแรกของค่ายนะ เพราะก่อนนั้นเนี่ยถ้าใครได้ดู
อืม
วาย อาร์ ยู อ่ะ วาย อาร์ ยู อ่ะ ใช้เด็กดูมันดีทั้งหมดเลยเหมือนกัน ป๊อปป้งป๊อปปี้
อืม
ปาร์ค มาร์ค เลยใช้ใช้เด็กดูมันดีหมดเลย แต่ กำกับโดยชีวิน
อืม
แล้วก็กำกับโดยเป็น production อื่นอะไรอย่างเงี้ย แต่อันเนี้ยดูมันดีเขาลุกขึ้นมาทำเอง
อืม
และอันเนี้ยกำกับโดยพี่ออฟ
อื
ใช่ พี่ออฟที่ที่เป็นเป็นผู้บริหารของดูมันดี
ม
เป็นลงมาลงมากำกับเอง
อืม
ซึ่ง ต้องบอกว่าการันตีความภาพสวยของดูมันดี ดูมันดีภาพสวยจริงๆ
อืม
ไม่ว่าเขาจะทำคอนเทนต์อะไรอะภาพงานภาพเขาสวย งานภาพเขาสวยจริง และอย่างที่ฉันบอกว่าเรื่องเนี้ย คุณแบมเจ้าของหนังสือ
อืม
นามปากกาแบมแบมเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในส่วนของบทแทบจะทั้งหมดเลยแล้วก็ดูมันดิเนี่ยเขาเข้าใจเลือกเด็กอะใครที่มีลุคเฮียก็ลุคเฮียลุคเฮีย
เออ
ใครที่มีลุคน้องก็ลุคน้อง
อืม
นูนิวที่รับบทโดยเกื้อกิรติ
อืม
น้องน้อยไหมล่ะดูแบบ
อืมใช่
ดูยังกับตุ๊กตาปั้นอะมันดูสะอาดมันดูกระจ่างใสมันดูนุ่มนวลขณะที่น้องเดียวคนเดียวอะ
เออ อืม
โดยน้องนัทนะถ้าสิลูกฉันเนี่ยน้องนัทก็ดูแบบดูน้องน้อยดูนุ่มฟูดูแบบ
อืม จ้ะ
โพชัดมากค่ายเนี้ย
ซึ่งก็ดีนะ
ใครโพเฮียโพเฮียโพเฮีย
อืมซึ่งก็ดี
ซีพลึก
อืม
แม็กสลันเปลี่ยนชื่อแล้วนะ
อืม
ตอนแรกชื่อชื่อสลัน
อืม
ชื่อเปลี่ยนเป็นกรทัศน์แหละ
อืม
เป็นกรทัศน์
ก็ความปังอะเนาะ
เพื่อความปังอะเนาะแล้วก็อย่างหนึ่งที่แบบเนี่ยพอเขาเลือกคนเป็นอะเขาไม่ได้แค่เลือกคนเป็นนะ
อืม
เขาเลือกเสื้อผ้าหน้าผมเป็น
อืม
เขารู้ว่าเขารู้ว่าคนเนี้ยลุคเนี้ย character เนี้ยต้องเหมาะกับผมทรงเนี้ยเสื้อสีเนี้ย
อืม
สูทตัวเนี้ย
อืม
ขณะที่เฮียเหลียนอะใส่สูทผูกไทตลอดเวลาใส่เป็นสูทสองชั้นเฮียอี้ไม่เคยใส่เนคไทเห็นปะ
อืม อืม อืมอืม
แต่เฮียอี้จะเป็นชุดแบบชุดสีแดงเพราะตระกูลของเฮียอี้เนี่ยเขาจะมีความกึ่งกึ่งมาเฟียหน่อยเขาจะมีความแบบทรงอิทธิพลแบบนั้นเพราะธุรกิจของเฮียเหลียนนะคือธุรกิจน้ำดื่ม
อืม อืมอืม
ส่วนธุรกิจของเฮียอี้อ่ะ
อืม
เขาคือลินเดอร์เขาคือ dealer รถซุปเปอร์คาร์
อืม
นำเข้ารถอะไรอย่างเงี้ยนำเข้าแลมโบนำเข้าแบบมาเซราติอย่างเงี้ยนะวะโอ้ย
ดีอ่ะรอดูเลยอะแล้วเวิร์กพอยต์ด้วย
พี่ปิยาและพี่บอยจะทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้ให้เราสามารถ react เรื่องนี้ได้
อืม
เพราะฉันส่วนตัวฉันไม่ได้ react ในฐานะคนดูอย่างเดียวฉัน react ในฐานะแฟนนิยายด้วย
อืม
เพราะฉัน love นิยายเซตนี้มากสนุกสมัยใหม่และและเออฉันจะทำทุกอย่างสัญญาเลยว่าจะทำทุกอย่างที่ทำได้ให้เราสามารถ react เรื่องนี้ได้
อืมก่อนอื่นก็ส่งไปบอก Workpoint ก่อนแล้วกัน
หากสารนี้ถึง Workpoint ถึงดูมันดิหรือใครก็ตามช่วยกรุณาแบบอนุมัติการ react ให้เราด้วยนะคะ อนุมัติให้หนูเถอะนะคะ แล้วหนูจะแบบว่า พอหนังสือสามเล่มวางอยู่หัวเตียงนะคะ หนังสือสามเล่มวางอยู่หัวเตียงเลย
อืม อืม
อ๋อเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกของของนูนิว
อืม
ที่มาคู่กับเฮีย มาคู่กับเฮียซี
อืม
ซึ่งเฮียเนี่ย คู่เนี้ยมันดูมันดีอ่ะ เป็นค่ายหนึ่งที่ฉันบอกเลยว่าไม่ต้อง ship shipper ไม่ต้องทำงานนะคะ
เขาชิปกันเอง
<laughs> โอ๊ย เลิศจริงๆอ่ะ
เออ
จบไปแล้วค่ะสำหรับ Cutie Pie Series นะคะ
อ่ะฮะ
ตัว Official Trailer นั่นเองนะคะ นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อ
อืม
แววๆนะ ถ้ากระแสปัง ถ้าเรื่องนี้ปัว ดื้อเฮียก็หาว่าซนอ่ะ
อืม
ใครที่เป็นแฟนเฮียอี้และน้องเดียว
อืม
ใครที่ตามพยัคฆ์ฉัตรเดชาเฉินและ
อืม
ทชาวงศ์ธีรวิทย์
อืม
กรีดได้เลย จริงๆ แม็กนัทนะ
จะว่าเขาทำแหละ
อ้
จริง
ฉันภาวนาเธอสาธุ ฉันต้องบนไหมเนี่ย ฉันต้องไปบนใครไมบูหนูเคยบนอะไรใครวัดไหนหนูแจ้งแม่แม่จะไปบนมั่งเผื่อแบบคู่เรือแม่จะได้อ้าวเออเออได้เล่น อ่ะ จบไปแล้วค่ะสำหรับ React เนาะก็ติดตามการเล่น
อืม
สิบเก้า กุมภานี้แล้วนะจ๊ะ
อืม เตรียมเลย
ณช่อง Workpoint นะคะ เวลาเท่าไหร่สิ
อืม
เดี๋ยวนะสี่ทุ่มครึ่งนะคะ
สี่ทุ่มครึ่ง
ที่ช่อง Workpoint นะ และสามารถดูได้ย้อนหลังทั่วโลกไง
YouTube จ้า
ฉายจริง Workpoint สี่ทุ่มครึ่งนะคะ
อืม อืม
ชมย้อนหลังทั่วโลกกันได้ตอนห้าทุ่มครึ่งนั่นเองนะคะ
อือฮึ
คืนวันเสาร์ช่วยเช้าวันอาทิตย์ สบายสบาย
แล้วเราก็ค่อยมา react ย้อนหลังกันเนาะ
จัดให้แบบจุกๆแน่นอน
อืม
นะคะ อ่ะ เดี๋ยววันนี้ไปแล้วก่อนไปฝากกดไลค์
กดแชร์ครับ
กด Subscribe ด้วยนะคะ อยู่เป็นเพื่อนกันยาวๆเนาะ ใครอยากดูคอนเทนต์อะไรแม่ตามแม่ไปบูเป็นผู้ชายละปัวมากเลยจริงๆ
ใช่ <laughs>
ตอนนี้ไปแล้วค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เฮ้ย ฉันต้องไปบนวัดไหนวะ ฉันต้องบน ฉันต้องบน